มาเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นผัดหมี่โคราชนะคะ สูตรดังเดิมเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนทำนะคะ แล้วก็มีส้มตำ ส้มตำป่า นะแม่ นี่นะคะ แล้วก็มีผักแก้มนะคะ กระถินริมรั้วเลยนะคะ อันนี้คือกระถินข้างบ้านเลย มันมียอดนะคะ พอฝนตกแล้วยอดงามมากเลยนะคะ ผัก แล้วก็มะเขือพวง กำลังร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เลยนะคะ ผัดหมี่ อันนี้คือผัดหมี่โคราชเลยนะคะเนี่ย ใส่ใบกุ้ยช่ายนะคะเนี่ย ว้าย อร่อย
เสียดายไปตลาดไม่ได้ซื้อถั่วงอก
ก็ยังว่า แต่ก็ไม่ค่อยมีตลาดวาย อร่อย ผัดหมี่ ตึกนึง อะไรนะ ตาห้าดาวเนี่ย
ห้าดาวนะ
อร่อยมาก
น้ำใน
แล้วก็ใส่เนื้อไก่นะคะ แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ใส่เนื้ออะไรก็ใส่ไป แต่ว่าไม่ได้ซื้อถั่วงอกมา แต่ก็ไม่เป็นไร นี่นะคะ ก็เนื้อไก่ ใส่เนื้อไก่ เนาะ ก็ส้มตำ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ส้มตำ มะกอกรอบมาก นี่นะคะ มีมะเขือพวงกับอันนี้นะคะ เราก็ใส่ถาดเลยเห็นไหมคะ เป็นถาด ใบตองรอง อร่อย ของอร่อย ส้มตำเผ็ดอยู่นะ
ไปส่งแชทหามันตื่นมันนอน มันนอนแล้วมันเล่น
จักเดี๋ยวดู มาเด้อจ้ะ ก็ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยเนาะ เราก็หากินอะไรที่มันหากินได้ พอไปเมืองนอกแล้วก็จะไม่มีกิน เราก็ต้องกินไปก่อน โอเค ฝากกันไว้แค่นี้นะคะ ค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะ มาเด้อ นี่ส้มตำ ตบท้ายด้วยมะม่วงนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้น เหลืองลูกใหญ่